ออกมามาเจอฝูงควายพอดีพี่น้องนั่น เจอฝูงควายบ้านกอกแก้วครับ ดักข้างหน้าเลย <laughs> เพิ่งกำลังปล่อยควายออกมาพอดีเลย อ่าต้องหลีกทางมันหน่อยครับ เอาไปไปไป ไปไปไป ออกมาเจอฝูงควายพอดี มีแต่ตัวอ้วน กำลังปล่อยพอดีเลย <laughs> เป็นไง คุณโอ้ตัวนั้นยันคนหมูของเราเนาะยังไม่ทันได้เศร้าอยู่ตัวนั้น อ๋อสอง อันนี้เป็นทางลอดโน่นพี่น้องนี่ ทางลอดโน่นครับ อืม ตรงนี้เป็นโนนไทยครับผมโนนไทย โนนที่เพิ่นมาหาเห็ดแล้วพี่น้องนี่โนนไทยครับผมนี่ ไปใส่ปุ๋ยอีกหน้าหนึ่งครับ ต้นตัดต้นยูคา กิ่งมันเต็มถนนเลยนี่ คุณทั้งคุณก็เป็นบ้านกอแก้วพี่น้องทั้งคุณ บ้านกอแก้ว ทางนี้ก็เป็นโนนไทยครับผมนี่ ต้นสีเฮ็ดถนนอ้อมโน่นไว้พี่น้องนี่ ทำถนนกั้นไว้บ่ให้คนบุกรุกครับผม โนนไทยนี่ก็มีพื้นที่หลายร้อยไร่พี่น้องนี่ กว้างขวางแห้งครับผม ทางก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้พี่น้องนี่ <laughs> ทาง อย่างนี้เลยครับผม ทางลอโน่น นี่ต้นไม้พี่น้องเบิ่งต้นไม้ ก็มีหลากหลายครับผมก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ตอนนี้ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นห้าม กรมป่าไม้เนี่ย เป็นป่าชุมชน กรมป่าไม้ติดป้ายประกาศห้ามตัดไม้ทำลายป่า แต่ว่าหาของป่าได้พี่น้องหาเก็บเห็ดหาหน่อไม้ นี่ครับ ทั้งนี้ก็เป็นทุ่งนาเป็นไร่นาของชาวบ้าน ให้พี่น้องชมบรรยากาศ ทางโน้น <laughs> ให้ชมบรรยากาศข้างทางนี่ครับ ข้างไปหน้าพี่น้อง ไปใส่ปุ๋ยก่อน ใส่ปุ๋ยมาทะเลวอยู่ครับ มองนี่เพิ่งกระปลูกต้นไม้หลายเที่ยเลยพี่น้องนี่แต่ว่าบ่รอด <laughs> งัวควายยำเฮือเอานะ นี่ เพิ่งก็เลยปล่อยลงมานี่ครับนี่ ชาวบ้านเพิ่นก็เอาควายมาปลูกไว้นี่ ควายมาปลูกไว้นี่ ตัวนี้เป็นควายบ้านตรงต้นครับควายบ้านตรงต้นคุณบ้านตรงต้นอยู่พุ่นพี่น้องคุณ คุณเห็นแต่ศาลาวัดนี่ครับนั่น ศาลาวัดบ้านตรงต้น นี่ สบายเลยพี่น้องมันมีน้ำเนาะ มันมีน้ำมันก็นอนแช่น้ำสบายเลยครับคุณ ปลูกใส่น้ำเลย คนปลูกใส่น้ำมันนี่พี่น้องบางทีละ มันนอนนอนแช่น้ำเลย เมื่อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทงอีกแล้ว ให้พี่น้องชมบรรยากาศ เลาะโน่น ช่วงนี้เห็ดออกหลายเลยพี่น้องนี่เห็ดออกหลายครับ ยังมาขึ้นก็มีคนมาไต่อยู่ กลางเว้นก็มีคนมาหา โอ้ ทางมาใครดี ไปไม่รอด <laughs> เข้าเกียร์ เข้าเกียร์สามไปไม่รอดเลยต้องเข้าเกียร์สองก่อน โอ้น้ำไหลแห้งครับผม น้ำไหลเลยนี่พี่ล่ะ <laughs> น้ำโน่นไหลลงมาพี่น้องนี่ นี่นี่เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่ เขียวลืมๆเลยพี่น้องมึงนี่ล่ะเอา ของผมมาตั้งใส่แล้วครับนี่กำลังสิไปใส่นี่ละ ดับเครื่อง โอ้ต้นโยคะล่มใส่เขา มึงติดครับนั่น ล่มหมดเลย อืม ปลูกไว้ริมทาง <laughs> นี่ ปีนึงแล้วครับนี่ พี่ไล่ครับเขา คุณ รถเพิ่นจอด เพิ่นมาหาเห็ดที่น่ะ ไปไปเลยเหรอพี่น้อง <laughs> ฟาดไปเลยครับ เอาเฝ้าไงเด้อมานี่ปุ๋ยมาให้กินแล้ว เฝ้าไงเฝ้างามเด้อ <laughs> ฟาดไปเลยครับ อืม อืมเอาลงไป เอาลงไป เอา ไปทั้งงาทั้ง เอาเนี่ยคนกันเลย อืมอืม เสร็จแล้ว ใส่คู่เครื่อง <laughs> เบิ้งพี่น้อง ใส่เบิ้งเม็ดปุ๋ย <laughs> เอาแบบนี้แหละครับผมนี่ เบิ้งเขาที่ละพี่น้องเอ้ยเป็นจะได้กินบ่นี่ นะครับ ปุ่นหญ้าต้นเขา เบิ้งครับผม บางทีนั้นมันกระแดงบ่มีน้ำแซ่เนาะ เบิ้งครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วมันสิเป็นไหนเนาะ เขาจะฟื้นกลับมาบ่สิได้เกี่ยวบ่นะ โอ้ ไปใส่เงินข้างล่างก่อนพี่น้อง เป็นแต่ใส่เบ็ดดีแห้งครับผม น้ำใสเลยเมื่อกี้ล่ะนั่น <laughs> นี่ คันแบบนี้พี่น้องเอ้ยมาใส่เบ็ดมาผ่านครับผมนี่ น้ำใสที่เนาะ ปลามันได้น้ำไหมมันขึ้นมาพี่น้องนี่ นั่นพี่น้องน้องขนาดพี่หันเนาะ ปลาหลายครั้งครับผม น้ำมาแห้งอย่างเทียนะ เวลาฝนตกสิมันจะขึ้นมา ขึ้นมาหากินแบบนี้ครับผมนี่ คำมาใส่เบ็ดนะบ่พลาดพี่น้องนี่ ใส่เบ็ดอุ้ยบ่พอดอกพี่น้องเอ้ย ได้ไปเอาไม้ให้เขาแล้วครับ อีกสอบหนึง บ่พอดอก อืม นี่น้ำหลายเลยนี่ ต้นน้องขนาบ เดี๋ยวอยู่งานหนึ่งพี่น้องบ่แล้วซ้ำ ปุ๋ยเบิดก่อน <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ